ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เศรษฐีใหม่ คนมีกำลังซื้อรุ่นใหม่ Gen Y เนี่ยซื้อบ้านหลังแรกให้ตัวเองเนี่ย10 ถึง 20 ล้านบาท โอ้พระเจ้านะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค .com SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เศรษฐีใหม่ คนมีกำลังซื้อรุ่นใหม่ Gen Y เนี่ยซื้อบ้านหลังแรกให้ตัวเองเนี่ย10 ถึง 20 ล้านบาท โอ้พระเจ้านะฮะ รายงานที่ผมได้นำมาเสนอแล้วก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเริ่มต้นกับทางด้านของบริษัทไนท์แฟรงค์ประเทศไทยนะฮะคนที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์นะฮะจะรู้จักชื่อบริษัทนี้ดีไนท์แฟรงค์ไนท์แฟรงค์เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนายหน้าในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อยู่ต่างประเทศ แต่ว่าชื่อเสียงนี่เขาครอบคลุมทั่วโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการใหญ่ๆ โตๆระดับ international เนี่ยนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นบ้านที่ลงทุนลงแรงสร้างโครงการเพื่อจับบรรดาประเภทเศรษฐีรุ่นใหม่เศรษฐีดั้งเดิมเศรษฐีเก่าเนี่ยนะครับก็มักจะใช้บริการของพวกโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้างให้เช่าบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับไนท์แฟรงค์ประเทศไทยนี่นะครับก็เลยทำรายงานสำรวจเกี่ยวกับเรื่องตลาดบ้านหรูหราในประเทศไทย 6 เดือนแรกของปีนี้ มกราถึงมิถุนายนนะครับมีข้อมูลน่าสนใจอย่างมากๆครับผมถึงได้บอกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับมีอาการผ่อนชะลอซึมซึมกึ่งกึ่งซอมบี้แต่นั่นคือภาพรวมนะฮะเพราะฉะนั้นในภาพย่อยเนี่ยเราก็จะพบเห็นกลุ่มคนที่อยู่ระดับบน กลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง กลุ่มคนที่เป็นระดับทายาทกลุ่มคนที่เป็นระดับเศรษฐีเก่าเนี่ยนะครับยังไงก็ยังมีเงินถุงเงินถังเก็บไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วโอกาสเขาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยฮะก็เลยเป็นรายงานที่ชี้เห็นเลยนะครับว่าตลาดบ้านหรูหราทีนี้บ้านหรูหราเนี่ยเราต้องเอาราคามาวัด ตัดตรงนี้ขึ้นถือว่าเข้าขายบ้านหรูหราเนี่ยนะครับก็เอา 10 ล้านบาทขึ้นแล้วกันนะฮะไนท์แฟรงค์บอกอย่างนี้ครับ 6 เดือนแรกปีนี้บ้านหรูหราราคาตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปนะฮะยังมีแนวโน้มดีต่อเนื่อง โอ้โห นี่แสดงว่าคนไทยไม่ได้จนไปซะทีเดียวนะฮะ แล้วก็กำลังซื้อนะไม่ได้ฝืดอย่างที่คิดเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเพียงแค่คนไทยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับบ้านราคา 10 ล้านบาท ซึ่งเข้าข่ายว่าเป็นบ้านระดับหรูหราในประเทศไทยนี่นะฮะ มียอดขายสะสมคือขายไปได้หมดเนี่ยนะฮะ 21,597 หลัง เอาภาษาชาวบ้านนะครับ จากปริมาณก็คือว่าแต่ละโครงการก็พัฒนาเกี่ยวกับไอ้บ้านหลงบ้านหรูนี่ออกมาเนี่ยนะครับ 27,274 หน่วย แต่ขายไปแล้ว 21,597 หน่วย นั่นก็แสดงว่า อัตราการขายบ้านหรูระดับ 10 ล้านบาทขึ้นของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 29.2% อตีกลมๆ 80% ใครจะไปเชื่อ ทำบ้านขายเศรษฐีเนี่ย ขายได้ถึง 80% แต่ถ้าทำบ้านขายไม่ใช่เศรษฐีเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะทีนี้สิ่งที่มันน่าสนใจต่อไปที่ผมพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมครับไนท์แฟรงค์เขาบอกอย่างนี้ครับว่าแสดงว่าตลาดของบ้านหรูในประเทศไทยตัด10 ล้านขึ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีแบบหรูขั้นต้นหรูขั้นกลางหรูขั้นปลายซุปเปอร์หรูหราหรืออาจจะเป็นอะไรฮะ อภิมหาคฤหาสน์อะไรนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ แสดงว่าความต้องการของกลุ่มคนซื้อบ้านระดับบนยังมีอยู่ต่อเนื่องครับไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะฮะปัจจัยตัวที่2ที่เห็นก็คือว่ากลุ่มคนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีปัญหา แล้วก็ไม่อ่อนไหวกับดอกเบี้ยกู้ยืมจะแพงจะถูกจะอะไรก็แล้วแต่คือถ้าจะพูดไปจะบอกว่าโอ้โห ดอกถ้าสมมติว่าเป็นเศรษฐีที่ต้องกู้เงินแน่นอนครับไม่มีเศรษฐีคนไหนที่อยากจะลงทุนแบบประเภทสดเต็มๆยกเว้น เงินเป็นน้ำจริงๆนะครับก็บอกว่ากลุ่มคนพวกนี้ไม่มีปัญหากับเรื่องของดอกเบี้ยจะขึ้นจะแพงอะไรเลยนะครับและที่สำคัญคนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินพลุงพลังนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับถ้าไปเทียบ กับบ้านราคา10 ล้านบาทลงมาอันนี้ไม่ถือว่าเป็นหรูหราแล้วเนี่ยนะครับคนในกลุ่มที่สามารถซื้อบ้าน10 ล้านบาทขึ้นได้ไม่มีปัญหาไม่อ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ยไม่มีหนี้สินรุงรังแต่ถ้าต่ำกว่า10 ล้านลงมานี่นะครับเป็นคนที่มีความเปราะบางสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนดอกเบี้ยที่จะต้องกู้ยืมแล้วก็ค่าผ่อนงวดรวมไปถึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินรุงรังลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดได้หลายอย่างเช่นกลุ่มของคนซื้อเป็นระดับคนรวยนะครับและก็ภาระหนี้สินกำลังซื้อแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานในการที่จะเอื้อให้ซื้อบ้านหรูหรือไม่หรูเนี่ยก็สามารถตัดสินไปตรงนี้ได้นะครับทีนี้บ้านหรูหราในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่หลายกลุ่มมีกลุ่มที่ขายได้ดีมากๆสำหรับในกลุ่มบ้านหรูหราเนี่ยนะครับก็คือ 53% จะอยู่ตั้งแต่10ถึง20 ล้านบาท อันนี้ขายได้ดีมากนะฮะ ท่านผู้ชมซื้อไหมครับ20 ล้านบาท <laughs> นะเขาบอกว่า 53% ในกลุ่มนี้จะขายดีคือบ้านหรูตั้งแต่10ถึง20 ล้านบาทอันดับ2ครับจะเป็นกลุ่มตั้งแต่21ถึง30 ล้านบาทอันนี้จะขายจะมีอยู่ประมาณ 20% ก็ใช่เล่นนะฮะแสดงว่ากำลังซื้อระดับแบบประมาณเกิน2หลักขึ้นไปเนี่ยยังมีไปถึงบ้านที่มีราคามากกว่า50 ล้านบาทจะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 12% ของตลาดทั้งหมด ของหมายถึงว่าของตลาดบ้านหรูนะฮะและต่อไปครับ 11% ก็คือเป็นบ้านหรูตั้งแต่ 31 ถึง 40 ล้านบาทนะฮะและมีอยู่แค่ 4% แค่นั้นเองครับที่มีบ้านหรูขายตั้งแต่ 41 ถึง 50 ล้านบาทและผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมากกว่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่บ้านละก็คือเป็นห้องชุดคอนโด ชนิดที่แบบอยู่แถว เอกมัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะหรือว่าอยู่แถวทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยห้องนึงเนี่ยเดี๋ยวนี้ตีๆไปๆมาๆเนี่ยนะครับ ระดับ3หลักนะ3หลักก็หมายถึงอะไร <laughs> คือระดับ100 ล้านขึ้นนะครับงั้นถ้าดูจากตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับ แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตลาดบ้านหรูหราในประเทศไทยนี่นะครับยังสามารถไปต่อได้นะฮะและที่น่าสนใจอย่างที่เขาบอกไปไงครับว่าพอมาดูในแง่ของตัวเลขตรงเนี้ยนอกเหนือจากกลุ่ม 10-20 ล้านบาทจะมีอยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกลุ่มที่ขายดีเนี่ยนะครับถามว่าแล้วใครซื้อ ไนท์แฟรงค์บอกอย่างนี้เลยนะโปรไฟล์ของคนที่ซื้อบ้านระดับหรูหราในประเทศไทย 10-20 ล้านบาทเนี่ยนะครับเขาบอกงี้ครับว่า เป็นคนไทย 100% เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเป็นอะไรฮะ จีนเทาอะไรจะเทาๆอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงของราคาบ้านหรู 10-20 ล้านบาทกลายเป็นคนไทย 100% นะฮะสัญชาติไทย 100% 2 กลุ่มคนกลุ่มนี้อายุ 30-35 ปีนั่นก็หมายความว่าเป็นกลุ่มคน generation Y กลางจนถึง Y ปลายๆนะฮะโอ้อายุ 30-35 ก็ซื้อบ้านหลังแรก เป็นบ้าน 10-20 ล้านบาทครับท่านผู้ชมครับเป็นบ้านหลังแรกด้วยนี่นะฮะโอ้โหนี่เหลือเชื่อจริงๆนะท่านผู้ชมฮะอ้าวถามท่านผู้ชมครับว่าที่อยู่อาศัยหลังแรกของท่านผู้ชมที่กำลังชมผมตอนนี้นะฮะ ของคุณนะที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับหลังแรกเลยเนี่ยนะครับคืออะไรมีให้3ตัวเลือก 1 บ้านเดี่ยว 2 คอนโด 3 ทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์ส่งครับนะฮะอยากรู้ครับ คนรวยรุ่นใหม่เมืองไทยเนี่ย30-35เขาบอกว่าบ้านหลังแรกของเขาก็หลัง 10-20 ล้านบาทแล้วถามท่านผู้ชมครับว่าที่อยู่อาศัยหลังแรกของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเป็นอะไร 1 บ้านเดี่ยว 2 คอนโด 3 ทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมเข้าใจไหมฮะผมใช้คำว่าที่อยู่อาศัยไงเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอาจจะมีคอนโดหลังแรก หรือว่าอาจจะมีบ้านเป็นหลังแรกหรืออาจจะมีทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์เป็นที่อยู่อาศัยอันแรกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นถามท่านผู้ชมครับว่าในชีวิตท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ที่อยู่อาศัยหลังแรกเลยของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับคืออะไร บ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์แล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ว่าบ้านหรูในเมืองไทยระดับล่างสุดของหรูเนี่ยคือ 10-20 ล้านบาทเนี่ยกลายเป็นคนไทยซื้อ 100% คือเป็นคนสัญชาติไทย 2 เป็นคนที่อยู่ในช่วงอายุ 30-35 เป็น Gen Y รุ่นใหม่เรียกว่าเศรษฐี Gen Y สำหรับประเทศไทย 3 เหลือเชื่อว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ซื้อบ้านหลังแรกให้กับชีวิตของตัวเองหลังแรกเลยนะฮะ ก็ 10 ล้านบาทถึง 20 ล้านบาทแล้วนี่หลังแรกนี่นะครับถามมาแล้วถ้าดูต่อไปโปรไฟล์ของแต่ละคนเป็นยังไงก็บอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่นะมีอาชีพธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำมาค้าขายแสดงว่าเก่งน่าดูเลยนะฮะ2หรืออาจจะเป็นพนักงานประจำก็ได้แต่ว่าทำงานในบริษัทเอกชนมาได้แบบสักระยะหนึ่งในนี้ไม่ได้บอกว่ากี่ปีนะครับอาจจะทำไปเก็บสะสมไปนะฮะผลงานดีขึ้นเงินเดือนเยอะโบนัสมาอะไรก็ว่าไปนะครับ3พนักงานที่ทำงานประจำเนี่ยแล้วมีโอกาสซื้อบ้านระดับ10 ล้านได้นี่แสดงว่าโอกาสในการเติบโตสายงานก็รวดเร็วเลยมีรายได้มากขึ้นนะครับ4ก็คือว่า การเป็นบ้านหลังแรกนี่ก็แสดงว่าเขามีศักยภาพในการ ผ่อนหรือซื้อสดได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ไนท์แฟรงค์นั้นบอกลงมามันทำให้ผมนึกถึงเลยนะครับว่าเห็นไหมฮะว่าใครบอกว่าประเทศไทยจนไม่เป็นไปไม่ได้นะฮะมีกลุ่มระดับบนก็กำลังซื้อสูงอยู่แต่ว่าถ้าในภาพรวมก็ต้องยอมรับครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเปราะบางสุ่มเสี่ยงและคนส่วนใหญ่ของประเทศตามทุกสถิติหรือข่าวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นกลุ่มคนระดับกลางลงมาถึงระดับฐานะทางด้านล่างซึ่งแน่นอนครับบางคนก็มีค่าใช้จ่ายข้อจำกัดเยอะ รายได้ก็จำกัดจำเขตชักหน้าไม่ถึงหลังเดือนชนเดือนหนี้สินบรุงบรังหนี้ครัวเรือนสูงสุดนะหนี้สาธารณะอันนี้ข้อของรัฐบาลก็ว่ากันไปนะครับมันถึงได้สะท้อนให้เห็นครับว่านี่แหละครับคือสภาพเศรษฐกิจโดยรวม ตรงตามสูตรและประโยคที่เรียกว่าอะไรครับรวยกระจุกจนกระจายนะครับก็ดูจะเป็นคำที่บรรยายสภาพเศรษฐกิจไทยได้อย่างดีนะครับ